อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะนนทบุรีราชวินิต โรงเรียนมัธยมราชวินิต รถสองแถวคันนี้จะไปสุด สุดทางที่วัดต้นเชือก ตำบลบางใหญ่ แขวงเดี๋ยวนี้ตำบลก็คือแขวงเนาะ อำเภอก็บางใหญ่ จังหวัดนนทบุรี ชมสวนสวยๆกันอยู่นะ ร่มรื่นร่มรื่นนะจ๊ะ แต่ว่าแดดอาจจะเปรี้ยงเล็กน้อย <laughs> มันยังไงอะยา คือความร่มรื่นของต้นไม้ใบเขียวเนาะ ทำให้เราสบายตา แต่แสงแดดมันเจิดจ้า เจิดจ้าเหลือเกิน นี่สิบโมงกว่าเองนะเนี่ย สิบโมงกว่านะคะ เพื่อนๆจ๋านั่งสองแถวกันไป เราจะไปดูวัดที่อยู่ริมคลอง ขอบคุณห้าล้านดวงใจ ฟ้าหมูป่า thank you ครับ ขอบคุณมากลูก ขอบคุณครับ ฟ้าหมูป่ามาให้กำลังใจย่า นะ ขอให้ทุก ขอให้ทุกไลค์ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ มีความสุขความสุขด้วยกันนะจ๊ะ นี่นี่นี่มาถึงวัดแล้วนี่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 วัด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 ถึงแล้ว ถึงวัดแล้วพี่น้องเอ้ย เนี่ยมันมีคลองใหญ่อยู่ตรงนี้ด้วยนะ เห็นไหม เนี่ย รถสองแถวก็จะมาสุดที่นี่ ถึงวัดแล้ว ทางก็จะโค้งแบบนี้ ขอบคุณนะจ๊ะ ขอบคุณทุกกำลังใจ นะคะ ไปกันต่อ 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 โอ้ ถนนโบราณในในซอกในซอยในในในตำบลน่ะเนาะ เออ ก็จะเป็นแบบนี้ นี่มีเรือด้วยครับพี่น้อง เดี๋ยวเราจะได้ไปดูเรือกันสักที ผ่อนคลายผ่อนคลาย นี่เลยจ้ะ นี่เลยจ้ะ วัดต้นเชือก แมว เดี๋ยวฝั่งนี้ อือนี่เออ มาปึ้งไปจ่ายตังค์ ค่ารถสิบสองบาท ค่ารถสิบสองบาท ขอบคุณครับสิบสองบาทนะฮะ พาไปดูวัดกัน อืม มันยังเป็นเขตของ บางใหญ่นะ จังหวัดนนทบุรี สร้างเมื่อปี สี่สิบ ใช่ไหมถ้ามองไม่ผิดนะ เนี่ย ซุ้ม ซุ้มประตูวัด สร้างเมื่อ สิบเจ็ด มกราคม สี่สิบ สาธุ สาธุ สาธุจ้า นี่บริเวณวัด รถสองแถวจอดตรงนี้ นี่เลยจ้าเพื่อนๆ เขาบูรณะใหม่ เมื่อปีประมาณปี ปีอะไรนะ เดี๋ยวก่อน ปี ปีประมาณปีหกศูนย์หรือห้าเก้านี่แหละ พระอุโบสถตรงนี้โดนฟ้าผ่าด้วยนะ ช่วงช่วงมีข่าวย่าก็มาดูอยู่ เป็นผ่าแบบว่า ผ่าแบบไม่ได้ไม่ได้ไหม้เยอะนะ แต่ว่าหลังคาก็พังอ่ะ ก็ด้วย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 ความเก่าด้วยเนาะ ก็เลยสร้างใหม่ นี่ก็สร้างหลายปีแล้วนะ ก็เหมือนกับว่า เอ่อกำลังจาก ชาวบ้านช่วยกันเนาะ ย่าก็จะมา แถวนี้บ่อย เพราะว่าอยู่ไม่ไกลจากบ้านพักของลูกชาย ขอบคุณจากฟาร์มหมูป่าเนาะ วัดสวย วัดสวย จริงค่ะ เขาเขาสร้างใหม่ เพราะว่าตรงเนี้ย เนี่ย เดิมเนี่ย เดิม เดิมก็ไม่ไม่ได้ ไม่ได้สูงมากอย่างนี้นะ แล้วก็โดนฟ้าผ่าตอนปีหลายปีแล้วค่ะ แต่ฝั่งนู้นนะเข้าไปก็จะเป็น ริมคลอง ริมคลอง คลองใหญ่นะคะที่เนี่ย คลองน่าจะเป็นคลองลัดมะยม เรียกคลองอะไรเนี่ยอาจจะเรียกไม่ถูกนะ ตรงนี้จะมีโรงเรียนด้วยนะคะ ฝั่งนี้ฝั่งนี้จะมีโรงเรียน โรงเรียนชุมชนวัดต้นเชือก เป็นต้นแบบ นี่เลยจ้าพี่น้องคะ แนวขอแชร์แป๊บหนึ่งมดแดงวัด